เงินกีบอ่อนค่าเกือบแต้เจ็ดร้อยกีบต่อหนึ่งบาทเหตุให้บรรดาพนักงานรัฐกรในประเทศลาวพ้ากันแห่ล่าออกเพื่อนี้ไปเฮตุเวียกอยู่ประเทศไทยทางลานแห้งงานลาวเถื่อนในประเทศไทยก็มีเฮเมื่อไทยอนุญาตให้สามารถเฮตุเวียกในประเทศไทยต่อใดซึ่งดังเล่าทั้งหมดนี้จะเป็นแนวดเลี้ยวเ้าไปเบิ่งและไปฟังน้ำกัน ในปัจจุบันนี้คนเล่าที่อาศัยอยู่ภายในประเทศเล่าแมนกำลังประสบกับปัญหาหลายด้านเลยบ่ว่าจะเป็นอัตราเงินเฟอ้อของประเทศเล่าที่ยังอยู่ในะระลับสูงเงินกีบเล่าก็อออนคาเมื่อเทียบใส่เงินตาต่างประเทศแลกค่าแห้งขันต่ำก็บสอดคล้องกับค่าครองชสีพบในปัจจุบันและก็ยังไม่อีกปัญหาอื่นๆอีกเึิงเฮาจะยกตัวอย่างมาเพียงเท่านี้ก็พอ ซึ่งสาเหตุที่เหตุห้ยเงินกีบอ่อนคาสาเหตุลากมาจากเศรษฐกิจของประเทศลาาและการเพิ่งพาการนำเขา้าไล้เกินไปและการขาดดุลการค้าซึ่งเหตุให้ขึ้นซ้ำห้องของประเทศดุดดงโดยในปัจจุบันนี้ประเทศลาายังต้องเพิ่งพาการส่งออกสินค้าเกษตรและจากคนเล่าที่เหตเวียกในต่างประเทศเพื่อที่จะไล่เงินตาต่างประเทศ มาประคองเศรษฐกิจและถ้าหากว่าจำนวนเงินที่ส่งกับประเทศโดยคนลาวที่เฮดเวียกในต่างประเทศนั้นลดลงเงินกีบก็จะหน้รหับผลกระทบนำอิงตามเว็บไซต์ธุรกิจเอเชียหรือ Business New Asia รายงานว่าเงินกีบในปัจจุบันนี้แมนออนคาเป็นอันดับที่3ของโลก ซึ่งห้องจากเงินเดียวของอีหรานและเงินดงของเวียดนามในปัจจุบันเศ้าเล่าหลายคนก่อจมว่าเงินกีบเล่ายัางสืบต่อเฟอร์เพิ่มขึ้นและยังอ่อนคาลงย่างต่อเนื่องบอมีแนวน้มว่าจะยุดนิ่งโดยในตอนนี้เงิน1,000บาทไทยสามารถแลกเงินกีบไ่หกแ0,000นไปกีบแล้ว ถ้าหากว่าแลกในตลาดเมืดจนเฮ็ดไห้เศร้าเล่าทานหนึ่งอยู่ที่นครดวงเวียงจันออกมาจมว่าได้บาดทะเลดนอกแล้แม่มนพบแสีสมือนี่ค่ะกินแทปหอยแล้วนี่ที่ให้เก็บไห้ท้อนบ่มนี้เลยคือว่าบางคนที่เขาที่บ่มนี้เฮ็ดเรียกอินเงินเดือนอย่างฮนะทเขาจะเขาใส่มาซื้อกินทุกอย่างมันแพงเบิดเงินเดือนชื่อเศว้าวเล่าทานนี่ยังกล่าวเติมว่าส่วนใหญ่เศ้าเล่า ยังแลกเปลี่ยนเงินตาต่างประเทศอยู่นอกธนาคารหรือในตลาดมืดพอทางธนาคารของเรายังขาดแคนเงินตาต่างประเทศและบอมีเงินตาหายแลกแลกการค้าขายของบรรดาพอค่าแม่ค่ากบอบราาา่ายกำไลหลขายกอบรีคือกัปเมือ่อกกอนนอกจากนี่เ้าวล่าทานี่ยังมีญาติพี่น้องที่เฮ็ดเวียกเป็นพนักงานลาด โดยในปัจจุบนันนี้พนักงานหลดัดพากันหฮล่าออกกันหลยแล้วพอคาคองสีบสูงแต่เงืนเดือนต่ำบอพอกินในการใส้ใจแต่ละวันและแต่ละเดือนซึ่งท่านได้กล่าวเติมว่ากล้งหลายแบบขายเครื่องก็จะขายยากขึ้นนะแต่ก็จะระหยัดเงินไปซื้อกิจหลายกว่วคืยยากเลยพนักงานอยากลาออกเนเดือนพนักงานหลัก่ํำสุดเดี๋ยวนี้จะติประมาณล้านสามล้านห้านี่แหละ ในขณะที่เศร้าเล่าอีกทานหนึ่งก็ห้ความคิดเห็นว่าการที่เงินกีบออนขาติดอันดับสามของโลกและมาฮอดในปัจจุบันนี้อัตราเงินเฟอ้อของประเทศเรายังอยู่ในะระดับสูงค่ขาคลองสีบก่อสูงตามซึ่งในอนาคตถ้าเงินกีบยังอ่อนขาแบบนี้ประเทศเราจะเป็นประเทศที่คนเาาบ่าอยากอยู่อาศัย มีแต่อยากลังไลออกไปนอกประเทศมอซซ่งทานได้กล่าวว่าถ้าเลือกได้นะอยากเลือกไปเกิดอยู่ไทยดีกวัวเป็นอิสระถ้าบ้านันเป็นแบบนี้คนกี่ลังไลออกนอกประเทศบ้างทางล้านอาดีตเจ้าหน้าที่พนักงานรัฐทานหนึ่งก็เลยกล่าวว่าท้าว้าทถ,ถ้งพนักงานรัฐในปัจจุบันนี้ก็อพากันล่าออกจากเวียกล้ายพอเงินเดือนพนักงานรัฐ บ่อไล่ลายและบ่กุ้มกินบ่พ่อกับคาใสใจในแต่ละเดือนเส่ิงทานเนกาวว่าแต่ซ้ำนี้ก็บคุณขอออกจากราชการกระลายเลยเที่ยวการกายที่ชื่อน้ำมันยังบุคุ้มทังยากๆเอะก็อถอวบาในปัจจุบันนี้ประเทศเล่าแมนเริมอยู่ยากแล้วเนาะคนเล้าแมนพากัน แห่ไปเฮดเวียกอยู่ประเทศไทยกันอย่างดวงหลายพอว่าประเทศไทยมีค่าแห้งขันตำ่ำสูงกว่าอยู่ประเทศเลาาถึงหาเท่าค่าแห้งขันต่ำอยู่ประเทศเลาวมีเพียงนึ่งล้านสามแสนกีบต่อเดือนเท่านั้นหรือประมาณ2,300บาท เฮตหายคนเราภายในประเทศเราต้องพากันประหยัดอดเมื่อกินเมือ่อหรือถาภัยที่มีลูกล้านหลายก็หาลูกล้านไปเฮตเวียกอยู่ประเทศไทยเพื่อทีจ้าส่งเงินมาจุนเจือครอบครัวอยู่ที่ประเทศเรา ลังทีปรสาชสณทานหนึ่งในนครดวงเวียงจนันทเลยาก้าวว่ากัประหยัดประหยัดสุดกัเมื่อละแสนกินผักกินเย้อเอาทุงมือน,นี่นะ่ะอี่ยังก็แเ่นขึ้นเนีคันซีนกัตะกี้โลหนึ่งสี่ห้าสิเดี๋ยวนี้ซีโลหนึ่งเจ็ดแปดิเฉพาะซีนหมูปีหนึ่งก็ไ่ได้กินเธอหนึ่งละซีนงัวมันแพงห<ๆ>้านแม่ก็แล่นแบบพูดเหมือนละไบฟังนั่นมดละไปขายให้งานหกคน่นละเดือนหนึ่ง1ม0 0 0สองก็ประมาณหล้านขัน1มื0นี่กับเจ็ล้านแล้วเนาะโดยทุกทานยังจือใดบ่สำหรับข่าวที่ ทางการไทยจะไล่แห้งงานต่างชาติเถื่อนในประเทศไทยออกจากประเทศไทยให้มดภายในวันที่31เดือนกรกฎปี2003โดยมีจำนวนหาแสนกว่าคนเลยที่ว่าเป็นแห้งงานเถื่อนแต่ว่าเมื่อมาฮอดวันที่31เดือนกรกฎปี2003พ้นปรากฏว่ามีแห้งงานต่างชาติเถื่อน บ่อต่ออายุบาดแห้งงานจนเหตุให้เขาเจ้ากลายเป็นแห้งงานเถื่อนนั้นเขาเจ้าเลยทำการต่ออายุบาดแห้งงานแล้วบางส่วนซึ่งมีการต่ออายุบตดแห้งงานสองแสนคนซึ่งยังได้อีกสามแสนคนที่ยังคงเป็นแห้งงานเถื่อนอยู่ ก็เลยเหตุให้ทางการไทยไล่ทำการขยายเวลาไล่แห้งงานต่างชาตริเถื่อนเหล่านั้นออกจากประเทศไทยออกไปอีกโดยรัฐบาลไทยไล่อนุญาตแหละผ่อนพันให้แห้งงานลาวเมียนมาและกัมพูเชยหลายกว่าสามแสนคนให้สามารถเหตุเวียกในประเทศไทยต่อไลจนหอดวันที่สิสา เดือนกุมภาพันธ์ปี2 0 2 4หรือวันที่13เดือนกุมภาพันธ์ปี2 0 2 5แล้วแต่กรณีโดยการอนุญาตลังกาวไดนี่ขืนพอว่าแห่งงานเหล่านี้ไล่สิ้นสุดการอนุญาตให้เฮ็ดเวียกภายในประเทศไทยตั้งแต่วันที่31 เดือนกรกฎปี2003ทีผ่านมาแล้วและเมื่อหอดกำหนดลงังเกาวก็จะต้องเดินทางกลับไปประเทศภูมิลำเนาในทันที แต่เนื่องจากว่าบรรดานายจ้างในประเทศไทยบ่สามารถลำเนินการจ้างแหงงานใหม่เพื่อทดแทนไล่ทันกับกำหนดเวลาลังกล่าวรัฐบาลไทยจึงไล่ลำเนินมาตรการเพื่อให้การสวยเดือบรรดานายจ้างในไทยโดยการขยายระยะเวลาของการเห็ดเวียกในไทยให้แก่แห้งงานต่างศาตเถื่อนสันชาตเลาา เมียนมาและกัมพูชยให้เฮดเวียกในประเทศไทยต่อไ้กับที่ว่าแหงงานเล่าที่เป็นแห้งงานเถื่อนในไทยเขาเจ้าหนีก่ก็มีเฮเนาะเมืองไทยได้ทําการอนุญาตให้พวกเขาเฮดเวียกในประเทศไทยต่อเพราะว่าในตอนนี้แห้งงานเล่าในประเทศไทยส่วนใหญ่ก็คงจะบ่อยากกลับมาประเทศเลาวหรอกเนื่องจากว่าก็คือลังเทียนมินได้บอกไปเห็นแต่ว่า ในตอนนี้ประเทศลราแมนเริมอยู่ยากแล้วหลังนั้นในตอนนี้แห้งงานเราในไทยก็คงจะบ่อยกกับมาประเทศเราหรอกเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องเราทั้งหมดที่แอดมินนามาอ่านสู่ทุกทานฟังทุกทานคิดเห็นแนวไรก็คอมเมนต์บอกกันได้สำหรับคลิปนี้ขอขอบใจเมื่ทุกทานที่เขามาเบิงแล้วเฮามาเจอกันใหม่นคลิปหนา้า